งึดเลยงึดหลายพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุทุกคนสุหม่องสุบ่อนเนาะพบพ้อกันเช่นเก่าเช่นเคยกับช่องน้องเดือนพี่น้อง
สวัสดีสวัสดีพี่น้อง มานั่งเบิ่ง
เจ้าเอื้อยนั่งให้กำลังใจ
มานั่งเบิ่งซะจ้อยห่อข้าวต้มนะ
อ่ะเธอคือบ่เข้าไปห่อล่ะ
หรอ
อันอ้ำบเนนไปได้เนาะเผื่อมันเบ่ง
กลัวขายขี้หน้าละสิ
ไม่ห่อข้าวต้มซุนห่อเป็นนะ
มันแหนมอยู่สุกไหม
อืมแต่ไม่สวย ไม่สวยเหมือนฉัน
อ้าว
เด้เนี่ย
คุณแม่ก็มาพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
คุณแม่ ยายจ่อย
เบิ่งซาวจ้อยห่อข้าวต้มนะพี่น้อง จะเอายังไงเอาห่อยาวใหญ่ใหญ่ยาวคือบ่เอาห่อใหญ่ๆยาวๆนี่บ่
เออบัดอันนะคือมักใหญ่ๆยาวๆโอ้ยสาวจ่อย
เออซาวจ้อย ตัวคือเบ็ดอันใหญ่ๆยาวๆนี่
ปิ่นทางหลังมาด้วย ปิ่นทางหลังมาเอียมันก็คือมันหยอกละตอนละตันนัก <laughs> มันคือบ่แข็งบ่อิหยังเลยเฮ้ย
อะไรทำไมถึงเป็นอย่างนี้
เธอมักเหี่ยวๆแบบนี้ติ
ย่างจ้าหอมตบจ้า
สาวจอย
เอาแล้วพี่น้องเอ้ย
นางมักเหี่ยวๆพี่น้องเอ้ย
อันมาจากตอกนะว่า
มีองค์หญิงจอย คุณแม่ น้องน้ำหวาน แล้วก็แม่ของเจสายพี่น้อง ยายจ้อย แล้วก็แม่ยายอ้วนพี่น้อง ซอยกันห่อข้าวต้ม ผู้เฒ่าผู้แก่ก็บ่ทันมาหลายเนาะ คือบ่เห็นแม่เม่วะ
เพิ่นมาท่านมา
บ่ทันมาเนาะ มันยังเช้าอยู่เด้ <coughs>
เราเพิ่นถามมาจักแล้วตัวเองละว่ามันช่วยอะไรว่าเพิ่นมาก่อน
สาวจ้อยสิได้คู่เลยพี่น้อง
จักหน่อยเราก็สิเมื่อแหละพี่น้องเอ้ย
มันมันบ่หน่อยโพดบ่
เมื่อเปลี่ยนพ่อน้องเดือน
อันห่อนี่บ่หน่อยโพดบ่
ให้พ่อน้องเดือนลงวัดไปก่อตีนถาดนำพ่อเฒ่า <coughs> เราก็สิเมื่อเอาลูกๆบ่ให้คุณแม่ห่อข้าวต้ม เพื่อเฮ็ดข้าวต้มตัดแหน่เนาะ
ยังอยู่ถ้วยห่อละลายเนาะ เอ็กสองสามหลอดคง
ปาด โธ่
พี่น้องสาวจ้อยได้คู่ไม่ใช่สาวจ้อยคู่เจ้านะ ใช่คู่เจ้านะ
อืม
คือเหี่ยวตัวเฮ้ยคู่ตัวเฮ้ย
ย่าง
ตัวมักเหี่ยวๆนั่นนี่ติ
คือไม่เหี่ยวแต่
อ่าของบาทนะคะของกินบาทนะคะ
เออ <laughs> อ่ะยันบานางยันบา
เขียนชื่อไว้ข้างในเดี๋ยวพี่น้องเขียนชื่อไว้ในสาวจ้อยอันนี้ของสาวจ้อย
ว่าผิดแล้วว่าผิดแล้ว
ทำทำเครื่องไม้ไว้ก็ได้
ว่าผิดแล้วสาวจอยนะ ไอ้จอยไอ้บ่าวจอย
ทำไม
เอาใบ ไอใบ
ไอ้ใบ <laughs> มื้อนี้ไอ้ใบมาห่อข้าวต้มนำ คุณแม่เนาะพี่น้อง ไอ้ใบก็ห่อได้งามงามพี่น้องเหี่ยวต้มยอมอยู่
ครับ
เบิดงามพี่น้องเอ้ย
เลิกงานจ้า
เรื่องยังไงนะ
เอาน้อยๆยาวๆจะว่างามจ้า
ฮะ
จำได้แต่เห็นนะของสิแกะ ตัดว่าแล้วว่า
ยายเพิ่นห่อบ่งามเพิ่นห่อนี่ได้ก็ห่อโลดเด้อ
โอ้ พี่น้องพี่น้อง
อ้าเจ้า
รัก
อันแม่น้องดำนับ ต้องถามแม่น้องดำ
บ่ก็หากับอินหาก็ได้ ร้อยหนึ่ง ก็สิซอ หาสิบ หาทงเออ
อันขนมปิดยังอยู่ปิดหนึ่งเรียกบ่ทันหาย
มาปีหนึ่งคือบ่
ใส่มะขามน่ะ
งามอิหยังเธอนี่นะฮะ
โอ้ย
คือบ่
ลืม
มันคือมีไหม
จนเฮาขืดพ่อเมื่อจะได้ขืดพ่อเออว่าขนมปิดยังอยู่ในปิดหนึ่งเฮ้ยจอย
งามได้พี่น้องโอ้ยสายตา อันนี้คือ
ฮะ
หายอยู่แล้ว
ตอนเฮาห่อตอนตอนเฮาอ่านหายขนมนะเฮาลืมว่าอยู่ในยังปิดหนึ่งใส่
ข้าวต้มซาวจ้อย งามงาม
เอามาหายโลด
มะขาม
มาหมักหลายอย่างแท้
พระเจ้าถ่ายพ่อขีดแล้วพระเจ้าพากันหาย
บ่
อ้าวของมักอันใหญ่อันยาวเด้คุณยาย
โดย
หา
บัดอันช่องปิดนะเสียแบบเป็นหลอดนะไม่เท่า เออมันอันมีกลิ่น
แหละ แม่น้องเดือนนึงได้สิไปเพื่อเปลี่ยนนะพอมานะ
โอ้จักหน่อยพอเท่า
เขาสิเฮ็ดเขาสิไปก็ให้มันแห้ง
ค่อย โดยขอหกนาทีแป๊บเดียว พอเฒ่าก็เร่งแล้วพี่น้องเอ้ยแม่น้องเดือนก็ใกล้สิได้เมื่ออะไรแหละเมื่อเปลี่ยนพอน้องเดือนให้เพิ่นมาก่อตีนถาด
บ่เล่นกันได้ใส่สูทมาคุมงานแท้
เฮาก็สิเมื่อเอาลูก อ่ะมื้อนี้ใส่สูทมาบ่พ่อเฒ่า
เออมาคุมงานโดยเฉพาะได้ไหม
ป๊าดพ่อเฒ่าใส่สูทมาคุมงาน เมื่อคืนนี่อันเฮ็ดร้านเคยอยู่บ่เกี้ยงตูดเมื่อ
คอยบ่ได้มาได้ สองคืนเลยได้คอยนะ
หยาบ่มักมือได้กันหยา ยังแต่ห้อยยิ้ม
ยังแต่ห้อยยิ้ม
เหยียบคิวมาแรกเลยจะถูกนอน เพราะว่าเห็ดกินแต่เช้า
เออ
คุณหนึ่งข้าวนะมันมี
แข็งว่าต่อ
กลางเว้นน่ะ
มัน
เล่นแล้วพ่อเฒ่าออกแล้ว
ฮะ
จุ่มเลยแม่แข็งนะ
นี่
กลางเว้นน่ะให้แม่น้องเดือนมาพอน้องเดือนน่ะเอาลูกเวลาลูกนอนก็นอนนำลูก
ตองจะ
กลางคืนแล้วก็มา
จับมันแข็งมัน ต่ออีกแล้ว
อ่า คอยได้ผัวจะนั่งเบื้องเลย
ผัดจ้ามันก็ขาด อันเขาจักอันนั้นวันนั้นเลยเขาบริจักผ้า
รู้แต่ว่า
เออพ่อพ่อเออแม่แล้วก็อยู่บริจาคค่ะ
ป้าด กล้วย ห่อเบิดแล้วบ่นี่
ยังยังอยู่ได้
กล้วยลายเนาะ
กล้วยย่างอยู่ได้
เออ
กล้วยละลายกล้วยนะ
สามสี่ห่อ
ห่อโลดมันนี่นะเบิดมือ
ผู้ต้มก็ต้มจนเป็นวิน ย่านแม่ปุ้งผู้ละสิเป็นผู้อันได้ต้ม
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้พี่น้อง
เฮ้ย
เตรียมสิลงวัดบ่นี่ บ่พ่อเฒ่าสิลงวัดบ่นี่ สิลงวัดบ่
เออ
พอดีแหละ
เจ้าก็โทรบอกเรามาลาไปวัดน่ะทำเรื่องเมื่อ การลูกกับแม่
แม่ห่อข้าวต้มอยู่ใน เออเราต้องเมื่อเปลี่ยน
ได้ครับเดี๋ยวจะนาที
ห่อข้าวต้มไงง่องเลยนะมื้อนี้ห่อเบิดมื้อ ผู้ต้มก็เป็นวินเลยนะมื้อนี้ ยันเป็นนันแผนงแม่ปุ้งผู้ใดสิได้ต้ม อีกส่วนจักหน่อยก็คือสิห่อไวกว่านี้เพราะว่าผู้เฒ่าเพิ่นก็สิมาหลาย เล็กมือและซะจ้อย น้องอันน้องออนน่ะบ่เห็นมื้อนี้ มันโอนตินติ จ้า น้องออนน่ะไปงานแต่งพี่น้องเอ้ยงานแต่งอ้ายเพิ่นมื้อนี้นะเพิ่นบ่ได้มาเพิ่นแชทบอกเฮาแล้วว่า บอกพ่อเฒ่าแม่เฒ่าในเด้อเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้มา ต้องไปงานแต่งพี่ชาย
งานงานแต่งใคร
งานแต่งอ้ายเพิ่นว่า จักอ้ายทางนั้นก็บ่จัก
มองไปทางไหน
น้องเยี่ยมนี่ยังบ่เห็น อุ้ยโทษเฮ้ย
โอ้ย เดี๋ยวเจะคล้าของโลกนั่นฉันช่อยบ่ทันเด้อ
<laughs> เธอก็ต้องโดดคุบให้มันทัน
สไลเดอร์ซุยตุม
อันสไลเดอร์ปากแตกเว้ย
สไลเดอร์ปากแตก
ใส่ตองกล้วยห่อพี่น้อง กล้วยก็ใส่แบบเต็มที่เลยนะ
งามแต่คือผู้เจ้าเฮ้ย
อืมไปลอยอยู่นะแม่
ของอัน
สาวจอยบ่
ของสาวจอย
เออกะลาของเจ้า
บ่
คันงามคือผู้เจ้าว่าเจ้าว่าสิได้พอใหม่บ่จัก
ของสาวจอย
เซลอีแม่ เซลอีแม่ลิ้นพี่น้อง <laughs>
แต่เอารูปฉันขึ้นคือเมื่อคืนมาได้ ให้บ้านนะพวก ให้บ้าน
แม่ใหญ่เฮาก็
ให้บ้านนะพวกเรารูปฉันว่าอยู่กับทางหลังคารถ
อมยุ่มยุ่มอยู่
สบายดีพี่น้องห่อกระทง มาเด้อมาห่อนำกัน แล้วเขางาม
โซ่โซ่โซ่ของสาวจ่อย
โอ้ เหี่ยวตบเหี่ยวออบอยู่ <laughs> เหี่ยวเหี่ยวคือผู้เจ้าพี่น้อง โฟกัส <laughs> หอยตีนกาตีนไก่มาเลยเพิ่นบ่ท่าหยังเลย สงสัยอันให้ผมยาวพุ่นแหละเนาะเฮ้ย ตอนนี้เป็นอ้ายใบพี่น้อง ผมยาวพุ่นแหละจะเป็นสาวจอย เสี่ยวสาวจอยเล่น คลิปนี้จะได้ลาพาจากพ่อแม่พี่น้องเพียงเท่านี้นะพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณบัสสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพอกันใหม่พี่น้องคลิปหน้ากับสบายดี